สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เป็นวันเกิดแคมุนใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ ในเด็กจิ๋ว Little Sheep ไปดูเลยค่ะเด็กจิ๋วทำเองกับมือเป็นเค้กวุ้นผลไม้รวมเด็กจิ๋วจิ๋วแคมุนยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวเด็กจิ๋วจะเอาไป
สวยมากสวยมาก
surprise แคมุนแล้วก็อ๋อคิดอะไรออกแล้ว
อะไรคะ
แล้วก็แล้วกันเดี๋ยวจะมีบอกว่ามีแมลงอะไรก็ไม่รู้อยู่สีดำๆนะคะ
<laughs>
แล้วก็ไปเรียกแคมุนมา
วันนี้ แคมุนจะเชื่อไหมล่ะคะ
ไปตามแคมุนกัน แคมุนแคมุนมีสัตว์ประหลาดสีดำๆอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แม่ อะไรนะคะ
มีแมลงอะไรก็ไม่รู้สีดำๆอยู่เอาหม้อครอบไว้ค่ะ
ฮะ กระจ้วเหรอ
ไม่ใช่มาดูให้หน่อยมันเป็นตัวสีดำๆอ่ะในเนี้ยเปิดให้ดูหน่อย
ไม่แนบเนียน ไม่แนบเนียนเลยต้องมีอะไรแน่ๆแล้วทำไมต้องยิ้มด้วยเขายิ้มอ่ะ
<laughs>
ไหนอ่ะมาเปิดพร้อมกันคืออะไร
จริง มันน่ากลัวมากเลย
อ่ะนึง
เปิดเลย
แหว อะไรอ่ะ
เปิดเลย
แม่เปิดไปทำ
Happy birthday to you
โอ้โห
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดแคมุนนะคะขอให้
อืม ขอบคุณนะคะ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่สั่งมาจากร้านไหนคะเนี่ยสวยงามมาก
ขอให้แคมุนมีความสุขเด็กจิ๋วจะเป็นเด็กดีที่รักของแคมุนตลอด
จริงเหรอโอ้โหแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนี่สั่งมาจากร้านไหนคะเนี่ยสวยงามมากเลยอะ
พิเศษมาก
อิตาลีอิตาลีฝรั่งเศสฝรั่งเศส
ร้านฝรั่งเศสเลย
อืม
อืม
อ๋อเมื่อกี้แม่นั่งอยู่ตรงนั้นแม่ได้ยินกงเกงกงเกงทำอะไรกับอีไก่แล้วไม่ให้แม่มาดูอะ ทำอันเนี้ยเหรอคะหนูทำเองใช่ไหมกับอีไก่ใช่ไหมคะโอ้เนี่ยดีกว่าไปสั่งอีกชื่นใจชื่นใจจะอร่อยไหมคะป๊าเขามีการเอามือไปหยำหยำอะไร <laughs> สวยงามยังไม่ได้เป่าเทียนเลยอะค่ะลูกขอ
ร้อยสวยงามใช้ได้
ไม่มีไม่เป็นไรค่ะ
เป่าเทียน มี
ฮะ
แม่มีเทียนมาเอง
อ่ะอ่ะ
<laughs> นี่ไง
อ่ะอ่ะ
แม่จะบอกว่า
เตรียมเทียน
เตรียมเทียนมาเอง
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
อ่ะเห็นไหมมีสีฟ้ากับสีม่วงจะเอาสีอะไรดี
เอาสีม่วงค่ะเอาสีม่วงค่ะ
เดี๋ยวเก็บไว้ให้วันเกิดป้าอันนึงสีม่วงก่อนนะเนี่ยแม่เห็นในเว็บเสร็จแล้วแม่ก็บอกหุยสั่งมาดีกว่าใกล้วันเกิดแล้วละจะได้เอามาเป่าวันเกิดเราเลย
ฮะมันเกิดตัวเองอะ
ใช่นี่ไงเป็นแบบนี้ค่ะ
ของจีนบ้างครับ
ใช่ใช่มาจากเจนหูแล้วมันจะเลอะไหมเราไปวางบนวุ้น
ฮะ มีคนกลางด้วยเหรอ
ใช่อย่างนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวจุดตรงนี้อ่ะเดี๋ยวคอยดูฮะเป็นพลาสติกแต่ต้องเอานี้ไปล้างก่อนนะคะเพราะแม่แม่กลัวว่าเดี๋ยวมันมันจะเลอะขนมเราเดี๋ยวพอแม่จุดปุ๊บพีเรื่องร้อง
เป็นพลาสติกเหรอ
Happy Birthday to you ทันทีเลยนะเพราะเดี๋ยวมันบานออกมาแล้วมันไม่ทันโอเคไหมคะ
อ๋อมีเม็ดด้วยเหรอ
อ่าซ้อมอ่ายิงขึ้นมาเลยค่ะ
แฮป
<laughs> แคมุนจุดไม่ขีดไม่เป็น
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้า
แคมุนเป็นคนที่จุดไม่ขีดไม่เป็น
เออใช่
แฮปแฮป
แม่กลัวการจุดไม้ขีดมากเลยไม่รู้เป็นไรอ่ะ
แฮป แฮปแฮปแฮป
เดี๋ยวสิอ๋อแม่ไม่ติดอ่ะ
แฮป แฮป
เอาติดแล้วค่ะหนึ่งสอง
Happy birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday
โอ
you.
้
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อันนี้มันไม่ติด อุ้ยมันมีเพลงด้วยค่ะป๊า
เฮ้ยไม่ไม่หมุนแล้วว่ะ ทำไงให้หมุนแล้วอ่ะเมีย
มัน มันมันหมุนของมันเองค่ะแม่ไม่รู้โอ้ยอย่าพึ่งดิเอามาทำไมอ่ะพิมพ์
<laughs> วันเกิดแคมุน
มันเกิดแม่มันร้องเพลงด้วยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์อย่าพึ่ง
เออเจ๋งอ่ะ
ให้มันร้องให้จบกันลูกหนูอย่าพึ่งไปเป่าเดี๋ยวแม่ให้หนูเป่าเดี๋ยวก่อน Happy birthday to you แม่
Birthday to you.
อ่ะไปไหนอ่ะ
อ่ะไปไหนอ่ะอ๋อเขาจะไปปิดไฟ
เฮ้ยคนจีนนี่มันเก่งจริงเลยอ่ะ
อืมอ้าวไม่ไปไหนอ่ะมันนี่สิคะลูกอ๋อเขาจะไปปิดไฟให้หมดทั้งบ้าน Happy birthday to me อ่ะจุ๊บทีนึงอาจจะเป่ายังคือถ้าเกิดเราไม่เป่าเอามันออกสงสัยมันจะร้องไปเรื่อยเปล่าคะป๊า
To you.
อืม
อ่ะหนึ่งสอง
โหนี่เก็บไว้ใช้วันอื่นได้ด้วยนะ
ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะไม่สามารถหุบแล้วมันคือมันจะมันไอตรงตรงเชือกข้างบนมันถูกไหม้ไปแล้วใช้ได้แค่ครั้งเดียวค่ะ
อ๋อมันมัดเชือกอยู่เหรอ
ใช่เมื่อกี้มันจะเหมือนรวมเชือกอยู่พอเราจุดปุ๊บมันก็บานออกมาอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม เย้
ยังนั่งอยู่เลยอ่ะ
เออยังร้องเพลงอยู่เลย หุบไม่ได้แล้วเนี่ย คือเมื่อกี้มันมีเชือกมัดอยู่ไง
เชือกที่เป็นเชือกที่เป็นในแกนของเทียนเหรอ
พอปล่อยมันก็บานเลยอะค่ะ ใช่มันจะมีแกนของเทียนอยู่บนนี้อันหนึ่งด้วยแม่เอาอีกอันมาดู คืออีกอันอ๋อตอนแรกมันอยู่มันหุบอยู่ในนี้ค่ะเนี่ยแล้วทุกอันน่ะมันมีเชือกผูกอยู่เห็นไหมมีเป็นเชือกผูก
อ๋อตอนแรกมันอาจจะยังไม่กระเด้งขึ้นมามั้ง
ให้ขอดูหน่อยค่ะ
อยู่ อ่ะปิดได้แล้วค่ะแล้วก็บีบแล้วก็กดกึกลงไปมันก็จะร้องหยุดร้องเลยดีนะเอาสวยๆนะ
ตัดเป็นพิซซ่านะ
โอ้ย โอ้ยชิ้นใหญ่ไปไหมเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 มาโอ้ยงามงดงามงดโอ้ย
โอ้โหไหนไหนไหน
น่ากินจังเลยดูสิอืม อืม
ชิมหน่อย
อร่อยไหม
อร่อย
ชิมสักนิดนึงก็ยังดี
โอ้กินสตรอเบอรี่เลยแล้วค่ะ
อืมอร่อย
ปาชิมให้ปาชิม ปาชิมอันนี้เนี่ย
นี่ลงทุนสตรอเบอรี่สุดๆเลยนะแคมูล
เนี่ยดูลูกโตมากเลยดูโอ้โหนี่คือเห็นก็รู้แล้วว่าลูกใหญ่โตมาก
มโหฬาร
อร่อยไหมคะดีนะเนี่ยกินกินกินวุ้นแบบนี้มันจะได้ไม่อ้วนเนาะ
อืม
แม่อายุครบเท่าไหร่แล้วรู้ไหมคะ
อืม สี่สิบสี่
สี่สิบสี่แก่มากแล้วอะแย่เลย
อืม เมื่อก่อนยังไม่ถึงเนาะ
เมื่อก่อนยังไม่ถึงเลยตอนนี้สี่สิบสี่แล้วว้า